สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ กลไกเบื้องหลังทักษะการเลี้ยงลูกฟุตซอล คือดูเหมือนง่าย ๆนะครับ แต่จริง ๆ โอ้โห ซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย รวบรวมโดยอาจารย์ตะวันวุฒินะครับ ท่านเป็นโค้ชฟิตเนสให้ทีมฟุตซอลชาติเมียนมาเลย
อืม ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าข้อมูลเชิงลึกชุดนี้เนี่ย มันเผยให้เห็นการทำงานของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับการเคลื่อนไหวในสนามฟุตซอลขนาดนั้น
น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติเวลาพูดถึงเลี้ยงบอลเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงแค่เท้ากับลูกบอลเนอะ แต่ข้อมูลที่อาจารย์ตะวันรวบรวมมาเนี่ย ชี้ให้เห็นเลยว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อที่เอ่อซับซ้อนกว่านั้นเยอะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อช่วงล่างทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่สะโพกลงไป
ใช่เลยครับ จุดแรกที่ข้อมูลนี้เน้นมาก ๆ เลย คือความสำคัญของกล้ามเนื้อสะโพกที่เราอาจจะมองข้ามไป อย่างเอ่อ gluteus maximus หรือกล้ามเนื้อก้นมัดใหญ่อะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยให้เรายืนตรงนะ
ค่ะ
แต่มันเป็นแหล่งพลังสำคัญเลย ในการเหยียดสะโพก เวลาเร่งสปีด หรือกระโดด ข้อมูลเขาชี้ว่า ถ้ากล้ามเนื้อมัดนี้ไม่แข็งแรงพอเนี่ย การสปรินต์สั้น ๆ ที่จำเป็นในฟุตซอล มันจะขาดพลังระเบิดไปเลย
อืม จริงค่ะ แล้วก็มีอีกมัดที่สำคัญไม่แพ้กันคือ gluteus medius ที่อยู่ด้านข้างสะโพก ในข้อมูลนี้ให้รายละเอียดเลยนะคะว่า กล้ามเนื้อมัดนี้คือตัวสร้างความมั่นคงของแกนกลางลำตัวส่วนล่างเลย
อ๋อครับ
เวลายืนขาเดียว หรือตอนเปลี่ยนทิศทางกระทันหันเนี่ยสำคัญสุดๆ ถ้า gluteus medius อ่อนแอไปเนี่ย ไม่ใช่แค่ทรงตัวไม่ดีนะคะ แต่มันส่งผลโดยตรงเลยกับการหลอกล่อคู่ต่อสู้ คือจังหวะที่เราต้องถ่ายน้ำหนักไปขาข้างเดียวนะคะ
ครับครับ
เพื่อจะล็อกหลบ ถ้าสะโพกมันไม่นิ่งพอ บอลก็อาจจะหลุดจากการควบคุมไปง่าย ๆ เลย
โอ้โห เป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย แล้วถ้ามองไปที่การเคลื่อนที่ด้านข้างล่ะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของการเล่นฟุตซอลในพื้นที่แคบ ๆ เลย ข้อมูลจากอาจารย์ตะวันเนี่ย พูดถึงกล้ามเนื้อกลุ่ม Hip Abductors กับ Hip Adductors ไว้อย่างไรบ้างครับ
ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนการเต้นรำของกล้ามเนื้อสองกลุ่มนี้เลย คือ hip abductors เนี่ยเราใช้ตอนกางขาออก เพื่อเคลื่อนที่ไปด้านข้าง หรือใช้ขาหลักยันพื้นเพื่อเปลี่ยนทิศทาง
ครับ
ส่วน hip abductors ซึ่งทำงานตรงข้ามกัน ก็ใช้ในการหนีบขาเข้าหากัน ควบคุมบอลหรือแม้กระทั่งตอนเบรก สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ คือความสมดุลระหว่างสองกลุ่มนี้ค่ะ ถ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันตึงไปหรืออ่อนแอเกินไป การเคลื่อนที่ด้านข้างก็จะติดขัดไม่ลื่นไหล
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
แล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บตรงโคนขาหนีบด้วยนะคะ
พอพูดถึงการเคลื่อนที่ การเร่งความเร็ว การเบรกเนี่ย มันก็ต้องนึกถึงกล้ามเนื้อต้นขาเลยนะครับ ส่วนนี้ข้อมูลให้รายละเอียดที่น่าสนใจอะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ข้อมูลชุดนี้ให้ความกระจ่างมากๆ quadriceps หรือกล้ามเนื้อหน้าขาเนี่ย คือขุมพลังหลักเลยในการเหยียดเข่า
ครับ
ตู ส่วน hamstrings ที่อยู่ด้านหลังทำหน้าที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกค่ะ คือทั้งงอเข่าแล้วก็ช่วยเหยียดสะโพกด้วย มีบทบาทสำคัญมากในการชะลอความเร็ว การเบรก แล้วก็การเปลี่ยนทิศทางแบบฉับพลันมาก
อืม
ๆ ข้อมูลนี้ยังเน้นด้วยนะคะว่า ความไม่สมดุลระหว่าง quadriceps ที่มักจะแข็งแรงกว่ากับ hamstrings เนี่ย เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งเลยของอาการบาดเจ็บในนักกีฬาฟุตซอล
ฟังดูแล้วกล้ามเนื้อแต่ละกลุ่มนี่มีบทบาทเฉพาะตัวแต่ก็ต้องทำงานประสานกันแบบแยกไม่ออกเลยนะครับ ตั้งแต่ gluteus maximus gluteus medius hip abductors adductors quadriceps ไปจนถึง hamstrings ทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าการเลี้ยงบอลฟุตซอลที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเท้าไวหรือเทคนิคดีอย่างเดียวแล้วสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือผลลัพธ์ของการที่ระบบกล้ามเนื้อทั้งหมดเนี้ยทำงานประสานกันอย่างลงตัว มีความแข็งแรงแล้วก็มีความสมดุลกัน ข้อมูลที่อาจารย์ตะวันวุฒิรวบรวมไว้นี่ ไม่ใช่แค่ให้ความรู้ทางกายวิภาคนะคะ แต่มันให้เหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยสำหรับการพัฒนาศักยภาพนักกีฬา
ครับ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพใหญ่ ๆ เลย การเข้าใจกลไกเหล่านี้อย่างลึกซึ้งตามข้อมูลนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ นอกจากเรื่องพัฒนาทักษะการเลี้ยงบอล
โอ้ ประโยชน์สำคัญมาก ๆ ค่ะ หนึ่งเลยคือช่วยให้โค้ชฟิตเนสเนี่ยสามารถออกแบบโปรแกรมฝึกซ้อมที่มันตรงจุดมากขึ้น เน้นเสริมสร้างความแข็งแรง ความสมดุลของกล้ามเนื้อกลุ่มต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการเคลื่อนไหวในฟุตซอล
อืม
สอง คือช่วยให้นักกีฬาเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น รู้ว่าต้องโฟกัสตรงไหนเพื่อพัฒนา และ สาม ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือช่วยในการวางแผนป้องกัน แล้วก็ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จากการใช้งานกล้ามเนื้อเหล่านี้อย่างหนักหน่วงในสนามนะคะ
เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นคุณค่าของข้อมูลเชิงลึกชุดนี้ชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากข้อมูลที่เราคุยกันนะครับ คือนอกเหนือจากกล้ามเนื้อหลัก หก กลุ่มที่ข้อมูลของอาจารย์ตะวันได้เน้นย้ำไปแล้วเนี่ย ลองคิดดูกันนะครับว่า มันมีปัจจัยแฝงอื่น ๆ อีกไหมที่อาจจะส่งผลต่อความเป็นเลิศในการเลี้ยงลูกฟุตซอลได้อย่างคาดไม่ถึง อย่างเช่น ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว หรือ core strength ที่ช่วยถ่ายทอดพลัง
อืม น่าคิดค่ะ
หรือความมั่นคง ความยืดหยุ่นของข้อเท้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อสุดท้ายก่อนถึงลูกบอล ปัจจัยเหล่านี้อาจจะเป็นกุญแจดอกต่อไปก็ได้นะครับ ในการยกระดับการเล่น ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับ